ออกมาลูก ออกมาเก่ง ออกได้บ่ น้ำลูกกูแตกแต่มื้อเหิงพุ้นนี่ มาเก่งออกมา ออกได้บ่ ให้แม่ซอยบ่ ให้แม่ซอยบ่ลูก สมพรหนีมาอยู่พี้ผู้เดียว ออกได้บ่ลูก ออกไปไปมึงมึง